ต่อไปวันที่มกราคมวันที่เก้านะคะ ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัทอาซาจำกัด ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง สั่งซื้อรถยนต์รุ่นโตโยต้าอวาชั่นจำกัด แปดคัน คันละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เราจะมาทำการบันทึกรายการนะคะ
ไม่
คลิกที่
ว่าอะไรบอกเลยได้ยี่เลยเขาบอกไป
ระบบซื้อค่ะ กด Workflow ค่ะ อินกด Invoice สินค้า บี อาร์ หรือ บี ไอ ค่ะ คลิกขวา วันที่เก้าเป็นรายการ เป็นรายการซื้อเชื่อนะคะ ออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเค
เราไม่รู้ไม่รู้เด็กด้วยแต่ว่าถ้าคือ
เราจะเห็นว่ามี เราเข้ามาแล้วนะคะ มีรายการหนึ่งรายการที่เคยคีย์เอาไว้เมื่อ เอ่อ เมื่อยอดยกมาต้นงวดค่ะ
ไปมาเขาไม่รู้
เราคลิกเพิ่มอีกค่ะ เลขที่นะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ
มา
เราจะใส่เลขที่อ้างอิงค่ะ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งค่ะ
ไม่มา
วันที่เปลี่ยนนะคะ เป็นวันที่เก้าค่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ผู้ขายค่ะ
เออสั่งซื้อมาบอกให้
ให้ใส่จุด enter ค่ะ
บ้านบ้านบ้าน เออบ้านบ้านเดี๋ยวกันบ้านบ้านอะไรเนี่ยแบบว่าอืมแต่ก็มามาก็ไม่ให้บ้านเลยนะ
เอส โอ สาม นะคะ บริษัทอาซาจำกัดค่ะ กดเลือกค่ะ โอเคค่ะ ช่องตัว T นะคะ ให้ใส่หนึ่งค่ะ รหัสนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เราซื้อเชื่อสินค้ารถยนต์รุ่น Toyota Aviation กดเลือกค่ะ จำนวนนะคะ ซื้อมาจำนวน แปดคันค่ะ กด enter ค่ะ
ดูแล
แปดคัน กดโอเคค่ะ รวมแล้ว แปดคัน คันละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แปดคันก็ เก้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ
นั่ง
กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ
ผมว่าผมว่าถึงเหลือซื้อ
เดบิตซื้อเชื่อนะคะ เก้าแสนหกหมื่น บาท เดบิตภาษีซื้อ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ ขาสองข้างเดบิตเครดิตเท่ากันแล้วนะคะ กด F สิบ บันทึกค่ะ เราไม่ต้องพิมพ์นะคะรายการค่ะ
ใน
กด
บ้านเจออยู่ไหม
โอเคค่ะ กด Escape เพื่อออกค่ะ Yes ค่ะ เรามีรายการค้าสองใบแล้วนะคะตอนนี้
ไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ลองสีเลยไม่ใช่
กด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ บันทึกรายการวันที่ เก้า ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ